Converse รุ่นนี้เท่มาก ใครจะคิดว่า collab นี้จะเท่ขนาดนี้นะคะ นี่คือ Converse X Coca-Cola ค่ะ เป็นการเจอกันของ 2 แบรนด์ที่สุดจะเท่สุดจะคลาสสิกอะทุกคนสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งลายเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเลยค่ะ แล้วรองเท้าก็คือสวยมาก คู่แรกที่วางขายนะคะ ก็จะเป็น Chuck 70 Leather หุ้มข้อสีแดงคู่นี้เลยค่ะ detail สวยมากทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ตัวรองเท้านะคะ เป็นหนังสีแดงที่คาดแถบสีขาวเหมือนดีไซน์ของโค้กเลยค่ะ patch ด้านข้างนะคะเขาออกแบบมาให้เขียนชื่อเราลงไปได้ด้วยค่ะ กับคอนเซปต์ไม่ใช่แค่ Chuck ของเทเลอร์แต่เป็น Chuck ของทุกคน ถ้าดูดีๆนะคะ ตาไก่รูบนสุดเนี่ยเขาทำมาเป็นเหมือนฝาจีบของขวดโค้กเมื่อก่อนนะคะ และ detail พื้นด้านล่างตรงนี้เป็น detail ที่แพลชอบมากทุกคน คือปกติพื้นของ Chuck อะก็จะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับคู่นี้เขาเปลี่ยนพื้นด้านล่าง inspire มาจากโค้กขวดแก้วค่ะ ก็เลยเป็นสีนี้เธอโคตรเท่ คืองาน detail งานละเอียดสุดๆอะนอกจากคู่นี้นะคะ ก็ยังมี Chuck Taylor All Star อีก 4 สี เสื้อและกระเป๋านะคะ ที่จะวางขายช่วงเดือนพฤศจิกา ก็รอติดตามได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย